ทำงานไปไหน อันนี้มา รัก อึบว้ายพี่น้องลูก รักกันรักกันไว้เถิด ไง ว้าว ปากหอมมากพี่น้องมาดู หอม รักกันจ้าสวัสดีก่อนสวัสดีจ้าหนูชื่อถึงนวล หน้าเต็มจอเลยทั้งแม่ทั้งลูก ส่วนนั่งอ่ะนอนหันหลัง หันหลังให้กันทำไม ถุงเงินอ้วนจะขึ้นมาเดี๋ยวไปเอาที่รองก่อน โอ้พี่น้องดูก็ได้ อยู่จังสิแหละ รักแม่ใช่ไหม โอ้ ย อะไรอีกแล้วโอ้ยเอาแป้งรูดมันเลยลูกเข้มบ่ ให้อาบน้ำแล้ว รักแม่จ๋ารักแม่ หนูรักแม่จ้า พี่น้อง รักไหมรักไหม รักไหม รักทุกวันรักทุกวันนะหนูรักทุกวันไอ้หนูนั่นที่ <laughs> ขี้อ่อนอ้อนแม่นะอ้อนแม่อันก็อ้อนแม่จ้า ขี้อ้อนพี่น้องลูกก็ได้โอ้ขั้นผมงอก โอ้ย หอมมากปากเธอหอมมากปากเธอหอมมากเลยจ้า ปากถุงเงินหอมมากไหม หอมไหมหอมไหม เฮ็ดปากโอ้โอ้ อ่อนที่หนึ่งรักหนูนะรักหนูเนาะ แต่ก็รัก น้ำก็ไม่อาบเพราะอากาศมันหนาวเลยมันมีกลิ่นหอมหอมไงไม่รู้ ลูกน้ำว่าอาบแต่แม่อาบอยู่ด้วยพี่น้องหนาววันได้ก็อาบ รักกันนะอ้อนอ้อนอ้อน รักนะรักจุ๊บจุ๊บรักกันจุ๊บจุ๊บรักกันจุ๊บจุ๊บ ชีวิตนี่อยู่กับลูกมีความสุขมากพี่น้อง กับหมากับแมว นะ อย่างนี้ นางอ้อนที่หนึ่ง ปวดเท้าง่วงง่วงก็ไปนอน ง่วงก็ไปนอนจิจ๊ะเฮงมาเฮงมา ไปใช่ละ เฮง ไปพละย่างนี้ละ ถุงเงินบอกรักแม่มากมายรักแม่ที่สุด ใช่ไหม <laughs> ขี้อ้อนขี้อ้อนลูกนั่นขี้อ้อนจ้า ขี้อ้อนเลยจ้า เป็นตาตีอีหลีเด้อพี่น้อง เฮ็ดตา เฮ็ดตา รักแม่จ้า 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 คันแข้วกับลูก เอาไป บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า คลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า อู้ย หน้าง่วง หน้าง่วง บ๊ายบาย รักกัน รักอีกรอบ โอ้โห รักโชว์เลย รักโชว์ อ่ะ รักโชว์ รักโชว์ รักหนูนะ รักหนู ปู๊ย รักโชว์ค่ะพี่น้อง ไปละจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมน้องๆ นะจ้า ขอบคุณที่มารับชมทุกๆ ท่านจ้า